นะครับภาษาไม่ค่อยเพราะก็เรียกว่าแผนชั่ว ของเอ่อท่านที่บางอาจเรียกตัวเองว่าผู้บริหารบางท่านผมไม่บอกนะว่าผู้บริหารของเราหรือผู้บริหารบ้านเมืองนะครับ จะให้หน่วยกล้าตายนะเข้ามาสร้างความแตกแยกนะครับโดยการทำมาเป็นหาเรื่อง นะครับมาทะเลาะกับพี่สักคนใดคนหนึ่งนะครับพี่ๆฟังผมแล้วใจเย็นๆนะครับถ้าเขามาหาเรื่องพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยพี่นั่งอยู่เฉยๆนะครับแล้วโทรเรียกตำรวจมานะครับผมไม่สนใจหรอกว่าจะเป็นพนักงานกฟผ.หรือใครแต่ถ้าบางอาจสร้างความแตกแยกเรียกตำรวจมาจับก่อนเลยจับคนนั้นนะ และขอบอกนะครับถึงสำนึกในความเป็นเจ้าพนักงานรัฐหากอยากเป็นหน่วยกล้าตายไปลุยภาคใต้ไม่ใช่มาอยู่ที่นี่นะครับ ถ้าจะตายต้องเป็นเจ้าพนักงานเจ้าพนักงานรัฐชั้นดีนะครับไม่ใช่เศษมนุษย์หรือกากเกณฑ์สังคมที่จะมาอยู่ที่นี่นะครับ และขอกราบฝากนะครับพระสยามเทวาธิราชผู้ปกครองประเทศ ไปบอกผู้บริหารเหล่านั้นหรือคนที่มีความคิดเช่นนั้นในการใช้วิธีสลายม็อบหรือวิชามารแบบนั้นนะครับให้เลิกคิดซะ นะครับก่อนที่เสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จะสั่งกำลังทหารมาตัดกระบาลท่านซะ พวกเราชุมนุมกันโดยสงบปราศจากอาวุธเป็นสิทธิภายใต้รัฐธรรมนูญหากใครคิดจะทำลายการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธผู้นั้นกระทำขัดรัฐธรรมนูญมีโทษเป็นกบฏรัฐธรรมนูญนะครับ วันนี้ท่านที่มีความคิดเช่นนั้นนะครับอาจจะยังไม่ถูกเปิดเผยแต่ความลับจะไม่มีในโลกเหมือนที่ผมได้รับทราบมาว่าสิ่งที่ท่านคิดไม่ใช่ความลับนะครับความลับอันนี้ถ้าผมรู้ว่าท่านเป็นใครผมจะแถลงให้ฟังตรงนี้ นะครับจะได้ลงโทษไม่ผิดตัวและไม่ต้องไปทำร้ายผู้บริหารท่านที่ดีๆที่ท่านคิดดีกับพวกเรานะครับ คือผมเสียใจได้แต่เสียใจนะครับก็คงต้องแผ่เมตตาให้ยอมรับว่าโกรธเสียใจที่มีความคิด เร็วๆแบบนี้เกิดขึ้นในสมองของคนบางคนแม้กระทั่งคนบางคนที่คิดจะใช้ตำรวจนะครับทหารมาจัดการกับพวกเรานะครับสิ่งนี้จำไว้ท่านอาจจะไม่ได้รับกรรมในชาตินี้แต่ครอบครัวลูกเมียนะครับลูกหลานของท่านจะรับกรรมตรงนี้แทนท่านตลอดไปเชื่อผม ผมขอนะครับกราบไว้อะไรให้กับดวงวิญญาณของ เอ่อพี่จากแม่เมาะรู้สึกจะชื่อพี่นิรันดร์ที่ได้ล่วงลับไปนะครับ พี่ไม่ได้ตายเพื่อไทยและพี่ก็ไม่ได้ตายเพื่อชาติพี่ไม่ได้ตายเพื่อไทยนะครับแต่พี่กำลัง ไปรับผลบุญนะไป เสวยสุขในสัมปรายภพซึ่ง นะครับมีสิ่งดีๆรอพี่อยู่นะครับ หากสักวันหนึ่งผมก็คงต้องตามพี่ไปนะครับแต่คงไม่ใช่เวลานี้ผมมั่นใจเพราะว่าถ้าผมไปนะครับ ก็คงไปขึ้นสวรรค์ในชั้นเดียวกับพี่นะครับก็ขอให้พี่มีความสุขแล้วกัน ส่วนใครก็แล้วแต่นะครับที่ไม่หวังดีกับพวกเราในพลังบริสุทธิ์ของพวกเรานะครับ ผม ขอให้ ยมบาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้จดชื่อเขาไว้ แม้เขาคิดเขาก็ผิดแล้วนะครับกระทะทองแดงกับอเวจีจะรอเขาอยู่ผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นความจริงเชื่อผมนะครับ กราบฝากอีกครั้งถึงพี่ๆตำรวจสันติบาลนะครับตำรวจนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบทหารหรือคนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะครับที่แทรกซึมเข้ามาอยู่กับพวกเราพี่เป็นเจ้าพนักงานรัฐเหมือนพวกเรานะครับที่พี่ปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลว่าจงรักจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ไม่ใช่จงรักภักดีกับรัฐบาลหรือบุคคลผู้ใดก็แล้วแต่ที่มันคิดจะทำลายระบบรัฐธรรมนูญของประเทศให้เสียไป ขอให้พี่ๆยึดมั่นในสิ่งเหล่านี้และท่องไว้ในใจเสมอนะครับว่า วันนี้ นะครับหากพี่จะสลายกำลังอาจจะสลายม็อบด้วยกำลังนะครับหรือจะใช้วิธีการใดๆก็แล้วแต่ที่ผู้ไม่หวังดีต่อรัฐธรรมนูญสั่งมาขอให้พี่จำคำพูดผมไว้นะครับผมรักชาติไม่แพ้พี่นะครับพวกเราทุกคนที่นี่รักชาติไม่แพ้พี่นะครับถ้าพี่เปิดใจรับฟังเหตุผลที่พวกผมนำเสนอว่าการขายการไฟฟ้าฝ่ายผลิต รวมทั้งระบบประปาเนี่ยเป็นการทำลายความมั่นคงของชาติแล้วถ้าพี่เชื่อเช่นนั้นจริงแล้วขอให้พี่ปกป้องพวกผมด้วยนะครับในนามของพระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองนะครับขอให้คุ้มครองพี่ให้ปกป้องพวกเราด้วยนะครับ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วผมเองก็ไม่ใช่คนดีนะครับไม่ใช่คนรักษาศีลห้าครบทุกข้อข้อห้าเนี่ยผิดประจำอะพี่นะกลับบ้านก็กินเบียร์แล้วเพราะว่ามันพูดจริงมันก็เครียดแต่กินเบียร์เสร็จผมสวดมนต์จบนะพี่ผมสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรได้ผมสวดจบนะ ไม่ว่าวันนี้ผมจะโกรธใครก็แล้วแต่ยังไงทุกเย็นผมจะแผ่เมตตาให้นะครับแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนยึดมั่นในความดีนะครับใครเขาคิดร้ายคิดไม่ดีก็แผ่เมตตาให้เขาไปนะพี่เหมือนที่ผมบอกแล้วว่า ถ้าเกิดว่าเขาใช้หน่วยกล้าตายเข้ามานะครับก็ให้หน่วยกล้าตายมันไปกล้าตายในคุกแล้วกันนะครับกดแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งไปเลยนะครับแล้วพี่ก็นั่งอยู่เฉยๆถ้าเขาซ้อมพี่เดี๋ยวพวกผมไปไปไปจัดการดึงออกมาให้หนึ่งเก้าหนึ่งจัดการเองนะครับ ขอให้พี่ๆสบายใจนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้พี่ๆทราบแล้วว่า สิ่งที่พี่ๆทำอยู่เนี่ยคือบุญ นะครับคือกรรมดีอย่างหนึ่งถ้าจิตใจพี่บริสุทธิ์จริงๆและไม่ได้คิดถึงสิทธิประโยชน์นะครับพร้อมที่จะถวายทุกสิ่งทุกอย่างให้กับองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างที่ผมได้ พูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นและได้นำปฏิญาณกับพี่ๆหลายคนไปแล้วสิ่งนี้แหละครับจะเป็นกำแพงความดีที่คุ้มกันพี่ๆให้พ้นจากหมู่มารนะครับหมู่อริราชศัตรูที่คิดจะผลาญชาติผลาญแผ่นดินผลาญราชวงศ์นะครับพวกมันต้องมีอันเป็นไปแน่นอนนะครับ ช้าหรือเร็วเดี๋ยวดูกันนะครับ คือตัวผมเองเนี่ยก็ นะครับไม่ได้อย่างที่บอกว่าไม่ได้เป็นคนที่ยึดถือธรรมะทุกข้อนะครับแต่สิ่งที่ผมท่องตามเสมอและนึกยึดกระทำเสมอคือนะครับพระธรรมที่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้กับเราในพระราชดำรัสและพระบรมพระบรมราโชวาทรวมทั้งหลักทศพิธราชธรรมผมยึดถือในใจนะครับไม่ได้คิดจะตีตัวเสมอเบื้องสูงแต่เราต้องทำตัวให้ได้เยี่ยงท่านนะครับเราถึงจะเป็นประชาชนของท่านอย่างแท้จริงถูกไหมครับ วันนี้ผู้บริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับซึ่งผมขอนับญาติอีกครั้งหนึ่งถือเป็น อาร์ อาร์ ทุกคนฟังผมนะครับ ถ้าวันนี้ท่านใช้กำลังสลายการชุมนุมที่นี่ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ผม นะครับผมจะไม่นำพี่ๆไปหรอกแต่ผมจะไปที่ราชดำเนินพร้อมกับองค์กรประชาธิปไตยนะครับผมจะไปอยู่ที่นั่นคอยดูว่าจริงหรือไม่จริงนะครับวิญญาณผมถ้าผมตายวิญญาณผมจะขอคุ้มครองประเทศไทยนะครับถึงแม้จะบารมีธรรมไม่สูงมากแต่ก็จะขอเป็นผีเฝ้าประเทศไทยและเฝ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตให้ควบคู่กับประชาชนและประเทศชาติตลอดไปขอบคุณครับ
ครับก็ตั้งแต่เช้าเรื่องราวมากมายนะครับไม่ว่าจะเดินทางไปเที่ ท่านผู้ช่วยอำนวยการฝ่าย หบก ที่หอประชุม และเหตุการณ์ตรงนั้นหลายๆคนก็ทราบแล้วนะครับว่า มีเหตุการณ์ใดบ้างที่เกิดขึ้น เราเองเรากราบเรียนนะครับว่า เราไป ไม่ได้หวังเป็นบ่อนทำลายเพราะเราคือสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รักชาติและรักองค์กร ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องระวัง ท่านอยากจัดอะไร ก็ทำไป ถ้าท่านคิดดี ทำดี ก็จงทำต่อไป พวกเราเองเราก็บอกว่าการที่นั่งชุมนุมตรงนี้ เป็นการกระทำดี ทำเพื่อชาติ ทำเพื่อองค์กร ถึงต้องทนตากแดด กันทุกๆวันเป็นระยะเวลา ยี่สิบ กว่าวัน เขาเองก็ยังยืนยันว่าการกระทำนั้นก็ทำเพื่อองค์กรปรบมือให้กลุ่มคนนั้นหน่อย ฝากบอกพี่ๆที่เข้าไปอยู่ในห้องนั้นว่า พวกเราที่อยู่ตรงนี้ เข้าใจดี และไม่เคยคิดระแวงคิดโกรธพี่เลย พวกเราหวังว่าสักวันหนึ่ง คนที่จัด โปรแกรมอย่างนี้ คงจะน้ำตาเช็ดหัวเขา แต่ดวงวิญญาณคุณนิรันดร์เหมศาสตร์ ผู้ปฏิบัติงาน บำรุงรักษาโรงไฟฟ้าแม่เมาะ อายุห้าสิบปี เสียชีวิตไปแล้วกับการต่อสู้ เพื่อปกป้องประเทศชาติ และประชาชนขอเสียงปรบมือหน่อย จะเอาสักกี่ดวงวิญญาณ จะให้คนตายอีกสักกี่คน ท่านภาครัฐบาล ท่านผู้บริหารที่เคารพ ผมต้องเอ่ยนามผู้บริหารบางคนเท่านั้น ที่ยังอยากให้การต่อสู้นี้ เป็นเวทีการสูญเสียชีวิตในอนาคตข้างหน้า ฟังไว้นะท่าน ฟังไว้นะครับ วันนี้เราเสียบุคลากรไปแล้วหนึ่งคน ถ้าอยากให้บุคลากร สูญเสียอีก มาต้านกันเยอะๆออกมาเลย ถ้าเมื่อใดก็ตาม ท่านสูญเสียชีวิต ไม่ต้องเผาผีกัน ลูกพี่ใครก็จำไว้นะ เวลางานบวชงานแต่ง เขาแจกซองแจกการ์ด แล้วเห็นไหมเวลาแจกซองแจกการ์ด ใส่ซองเป็นเงินให้เขา แถมยังต้องไปเสิร์ฟน้ำให้เขาด้วยต้องไปช่วยงานให้เขา เลิกสักทีเลิกทำให้เขาได้แล้ว ที่เวลาทำบุญขึ้นบ้านใหม่เรา ทำงานบุญบ้านเรา เขาก็มาเหมือนกัน ใส่ซองให้สองร้อย ก็บอกว่าผมเป็นผู้บริหารดิฉันเป็นผู้บริหารออกงานบ่อยๆใส่สองร้อยก็พอนะไม่เป็นไรนะพวกกันพวกกัน อย่างนี้มันต้องหัวเราะ เออ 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 พอใส่สองร้อยเสร็จพวกเราเอาน้ำมาบริการปั๊บ โอ้ยทำไมไม่เอาน้ำใบบัวบกบ้างล่ะเป็นน้ำสมุนไพรเวลาจิตจะได้สบายสบายออกสองร้อยแนะนำที่ผายเลย ยังไม่พอยังไม่พอ เอ๊ะฉันไปนี่ต้องนั่งหน้านะเดี๋ยวเสียชื่อเพราะฉันมีตำแหน่งใหญ่โต ฉันต้องนั่งหน้าเป็นประธานได้ไหมถ้าวันไหนเรามีผู้ใหญ่มากกว่าทำงอนอีกคนพวกนี้งอนไม่เลิก อยากจะรู้เหลือเกิน ถ้าเวลาท่านตายไปแล้ว เราจะยกตำแหน่งให้ท่านเป็นวิญญาณประธานไปเลย แล้วต่อไปนี้ พวกเราเวลามีงานบุญต่างๆอย่าไปช่วยเขาได้ไหม เอาถ้าเห็นด้วยยกมืออาวุธมาข้อหน่อย วันนี้มีเรื่องดีใจและเสียใจ แต่ที่ดีใจที่สุด ผมมีอาจารย์อยู่หนึ่งท่าน เคยเรียนกับแกมาตั้งแต่สมัยมัธยม ที่โรงเรียน วิมุตตยาราม จะเดินทางไปต่างจังหวัด พอดูรายการทีวีมีข่าวพนักงานการไฟฟ้าชุมนุมกัน แล้วก็มีรูปผมอยู่ที่จอทีวีและบนหน้าหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งต่างๆวันนี้แกมาให้กำลังใจผมแล้ว ปรบมือให้แกหน่อย แกไม่ได้มาให้กำลังใจผมคนเดียว แกยังจะมาให้กำลังเพื่อนพี่น้องที่อยู่ที่นี่อีกขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์วรรณนาหน่อยครับ
ตื่นเต้นค่ะ ไม่เคยพูดต่อหน้าคน เยอะๆอย่างนี้ เคยสอนลูกศิษย์แค่ห้องละประมาณห้าสิบคน